บางเทื่อหนูบอกว่า พระ ชาวบ้านมาเต็ม ก็บ่ได้สวดให้เหมือนพระ ชาวบ้านมาเป็นร้อยก็บ่ได้เผาไหม้เหมือนฟืน เนาะ
แม่น
แต่หนูคิดจั่งซั้นน่ะหนูก็เลยเฉยๆ
มันเป็นสังคม เขาก็เคยเขาแคร์สังคมมากเกินไป ถามว่าเราอยู่ในหมู่บ้านเราต้องการสังคมบ่เราก็ต้องการเราสิอยู่แบบโดดเดี่ยวมันก็บ่ถูก แต่มันก็บ่ได้หมายความว่าตอนเรามีชีวิตอยู่น่ะบ่แม่นแม่เราก็ตามตัวเราก็ตาม เราก็เฮ็ดบุญกับคนอื่นอยู่มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่บ้างอยู่ คนใดที่เมื่อถึงวันหนึ่งเราตาย คนใดที่เขามีประโยชน์กับเราหรือเขาคิดว่าเราเป็นประโยชน์ มีคุณค่าเขาก็มาเอง
เขาก็มาเองเออเนาะ
คันเขาคิดว่าเขาบ่มาหรือบางคนอาจสิเห็นคุณค่าเราอยู่แต่มื้อนั้นเขาติดการติดงาน
เขาก็มาบ่ได้
เขาก็มาบ่ได้
เออ
เราก็ต้องทำใจเป็นกลางบ่แม่นหมายความว่า
อืม
โอ๊ยงานทุกงานกูต้องไป งานทุกงานกูต้องไป
ไปให้เขาเห็นหน้าเออ
บ่ ให้เขาเห็นหน้าบ่ซั้นเขาสิบ่มางานกู อันนั้นเราคาดหวังกันระยะยาวเกินไปบ่จำเป็นดอก สำหรับพี่นะ
เออ สำหรับหนูหนูก็คิดแบบนั้น
แต่สำหรับคนอื่นเขาก็แคร์มากเกินไปสิเฮ็ดหยังสังคมนี่
แม่นว่า
มันมีกฎของสังคมอยู่เราก็รู้ว่าเป็นกฎหยังแหน่แต่ถ้ามันเลยเถิดเกินไป
มันทุกข์อะเออมันคิดแล้วมัน
ก็ บ่สมควรที่จะเอามาเป็นเข็มทิศให้กับชีวิตเจ้าของ
ต้องฟ้าวไปต้องกระเสือกกระสนเออ
คำว่าประเพณี จั่งบ้านเรานี่เห็นบ่
อืม
บ้านเรานี่สวดอิหยังกะด้อกะเดี้ยเขาว่านั่นไทบ้านอื่นมาสวดอิหยังพระสวดยามใดก็ได้แต่เงินพระสวดยามใดก็ได้แต่เงินเขาว่า
อืม
อันเก็บดูกก็เอาเงินอีกล่ะ กว่าเขาสิแล้วงานศพก็3มื้อ5มื้อเอาเงินมันทั้งเช้าทั้งเว็นทั้งแลง
อืม
เอาบวชเข้ามาโอ๊ยเฮ็ดจั่งใดซั้นนี่ส่ำเป็นอาชีพหนึ่งตั่วนี่
อืม
อาชีพทำมาหากินอีกประเภทหนึ่งถ้าสิคิดแบบคนมีปัญญานะ
อืม
คนบ่มีปัญญาก็สร้างเพิ่นเถาะได้บุญได้จั่งใด
ได้บุญ
ก็ส่ำไปเสริมสร้างให้เขา ก่อเกิดกิเลสให้หลายมากขึ้นเขาบวชเขาคือบ่เอ่ยปากแน่ว่าบ่ต้องดอกโยม เอาจักอันให้เฉพาะเวลาสวดยามคืนก็พอละโยมกับสูญเสียเสียทั้งคนตายแล้วมาเสียเลี้ยงคนอีก ไสสิมาเสียพระอีก
อืม
พระนี่มาอยู่วัดนี่วัดไผวัดพระสร้างไว้บ่พระก็บ่ได้สร้าง
บ่ได้สั่ง
ชาวบ้านได้ซอยกันสร้างไว้แล้วเอาพระมาอยู่อยู่เฮ็ดหยังล่ะพระบาดนี้อยู่เพื่อทำคุณประโยชน์ให้ประชาชน
แม่น
แต่ว่านี่เจ้าของคำนึงถึงหน้าที่ของเจ้าของบ่คนเป็นพระบัดนี้อย่าคิดว่าเป็นพระนะซุมื้อนี้เขาเอิ้นสมมุติสงฆ์นะยังบ่ถึงพระนะ
อืม
เพราะว่าเจ้ายังมีกิเลสครบทุกอย่างอยู่เพียงแต่เจ้านั่นอยู่ในผ้าเหลืองของพระพุทธเจ้าเป็นเกราะป้องกันเจ้าไว้ซื่อๆเด้เดี๋ยวนี้
อืม
เขากราบเจ้าเพราะผ้าเหลืองนะอย่าคิดว่าเจ้ามีอำนาจบาตรใหญ่จนกว่าเจ้าสิเบิดกิเลสอันนั้นเจ้าถึงเป็นพระอรหันต์หรือว่าเข้ามรรคของพระโสดาบันฮู้จักเมตตาฮู้จักมีพรหมวิหารสี่
อืม อืม
ท่านใดเจ้าบ่ทันได้มีพรหมวิหารสี่ เหลียวบ่ออก หรือว่าเขาสูญเสีย เขาตายแล้วนี่ คือวัดบางวัดนี่ ตายแล้วมาตั้งศพวัดข่อย ข่อยเอา 30,000 จังซี้ เอา หากินกับคนตายไปอีกล่ะ คือจั่งบ้านเฮาคือกัน เขาว่าแต่กี้ก็เอา พากันถวายแนวนั้นแนวนี้ พระเอาไปตั้งไว้ เครื่องซักผ้าก็เอาไปไว้วัด อีหยังก็เอาไปไว้วัด อันนั้นกูก็จิเอา อันนี้กูก็จิเอา มีแต่เอาเข้าหาตัว บ่เอา คันซั่นบ่เอาก็ขายออก เพิ่นว่า ขายของอีกต่างหาก เอา มันเป็นกรรมบ่ล่ะ มันก็เป็นกรรมเด้ล่ะ ศึกษาบ่ล่ะ ศึกษามาอยู่ ถ้าบาลี แต่ว่าธรรมวินัยของเจ้าของศึกษาบ่ มันศึกษาบ่ ธรรมวินัยของเจ้าของอะ วินัยอยู่ไส มันบ่อยู่ 227 ข้อเด้ วินัยมันอยู่ใจเจ้านั่น ผิดไม่ทำ ถูกทำ แค่นั้น สติเป็นตัวรั้ง รั้งให้รู้ว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มันผิดหรือถูกดีเนาะ กูจะทำดีไหมเนาะ น่ะ รู้จักยับยั้งชั่งคิดหรือเปล่า นี่ อันนี้พระพัดเฮียงจะเอาตะพืชบาดนี่ เวลารับเงินว่าซั่น เอาถาดมาวางเป็นกองอยู่ คืนละ 9,000 ก็มี คืนละ 8,000 ก็มี เป็นตัวหมู่เขาร้องหมอร้องหมอลำ จั่งว่าเหี่ยดากย้อย เขายังบ่ได้ท่อพระบ้านเฮาเด้อ
บ่ บ้านเฮาเฮ็ดคืนหนึ่งบักหลาย
อีหยังกะดอกกะเดี้ยแท้ บาดนี้พระก็คือบ่คิดแน่ว่า โอ้ย เขาตายแล้วตั้งโรงทานได้ โอ้ย โยม พระขอรวบรวมตั้งโรงทาน เอาไปซะเด้อจัก 5,000 เอาเฮ็ดนี่ เอาไปซะเด้อจัก 3,000 มีบ่ พระก็ยังบ่ใส่ซองนำ ลางเทื่อใส่เทื่อ 300 500 แค่นั้น 1,000 สูงสุดไป เอา เนี่ย พอระหว่าง 1,000 นี่พอเสียบ่ซั่น เสีย เพราะว่าพระได้คืนละ 7,000 9,000 มันเป็นหยังสิบ่คุ้มกันแม่นบ่ คันพระที่ดียังบ่ว่า โอ้ย เขาก็อีหยังฟรี สวดฟรีไปซะโยม แล้วแต่โยมสิเห็นสมควรเถอะ ว่าสิให้พระเท่าใด แม่นบ่ พระก็มีจักรูปจักรูป เอาแล้วงานแล้วเฮาค่อยว่ากันเนาะ นี่ วัดป่าเขาเป็นจั่งซี้เด้ล่ะ วัดป่าที่ดีนะ
ค่ะ
วัดป่าที่ถูกธรรมวินัยนะ มันวัดป่ามันก็มีแหกคอกเยอะแยะ บ่แม่นแต่ว่าสิวัดป่าดี วัดป่าบางวัดป่าก็บ่ดี ก็มี มันอยู่กับคนเด้บัดนี้ มันบ่แม่นอยู่กับวัด วัดมันก็อยู่ตรงมงอยู่จั่งซั้นแหล้ว ธรรมวินัยมันก็อยู่เป็นบัญญัติอยู่จั่งซั้นแหล้ว แต่ตัวคนสิทำตามธรรมวินัยบ่ สิทำตามบัญญัติบ่ นี่ มันอยู่กับนิสัย อยู่กับสันดานของคนเด้
จ้ะ
นี่ บ่ว่าพระ บ่ว่าโยมคือกันเบิด
เพราะว่าวัดก็ตั้งอยู่เหมือนเดิม
แม่น
เพราะว่าวัดก็บ่ได้ทุกข์เนาะ
นั่นแหละ เป็นหยังคำว่าพระกับโยมคือกันเบิด เอ้า คันโยมเขามีเมตตา เขาก็ไปตั้งโรงทานให้วัดน่ะ เห็นบ่
แม่น
เนี่ย เขามีเมตตา เขามีพรหมวิหารสี่ เขามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีการสงเคราะห์อนุเคราะห์ บาดนี้วัดน่ะ บทบาทของความเป็นวัด บทบาทของความเป็นพระ ว่าคุณใกล้ชิดน่ะ เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของประชาชนน่ะ คุณเฮ็ดคุณประโยชน์อีหยัง มีแต่เทศน์เอาเงิน เอาเงินมา เอาเงินมา เวลาเทศน์ก็ อ้าย ติดกันเทศน์แน่เด้อแม่ออก เนี่ย หยอดเอาเงินปานหมอลำซิ่ง แต่ละคนต้องคิดเบิ่ง สมัยแต่กี้ขึ้นแหล่แม่นบ่
จ้ะ
งานผะเหวดงานอีหยัง เขาเอาเงินบ่ เขาก็บ่มี ไปนั่งฟังกันว่าซั่นแตกฮึบๆ ประเพณีเก่าๆ มันหายไปไหนเบิด
มันเปลี่ยนเบิดแล้ว
ก็นั่นแล้ว บัดสิมาประชุมกัน ชาวบ้านมาประชุม ยังมีมรรคทายกไปเว้าอีกว่าบ่ถูก บ่ได้ ต้องให้พระ
บ่ได้ ต้องให้พระ บ่ซั่นสิบาป
มันสิบาปจั่งใด มันสิบาปจั่งใด เขาก็เสียเงินไปหลายแล้ว อันพวกเฮ็ดบุญนั่น ต้องให้เจ้าภาพแน่แหม กินก็มากินบ้านเจ้าภาพ คันซั่นอย่าห่อข้าวกลับบ้าน ขนาดมีโควิดนี่ยังไม่ให้เขาห่อข้าวกลับบ้านอยู่ คิดเบิ่ง บ่ต้องเฮ็ดดอกก็ยังบ่ว่า เลี้ยงเอาแต่แขกทางไกลเจ้าสาก็ยังบ่ว่า เจ้าของบ้านเดียวกัน ย่างบ่สามก้าวก็ฮอดบ้านเจ้าของแล้ว ยังว่าจะเอาไปฝากลูก ยังว่าจะเอาไปฝากคนนั้นคนนี้อยู่ แน่จริง มึง 20 บาท มึงกินของเขาหลายแท้ เอา เว้าบุญบาป
บางคนบ่ได้เสีย
บางคนฮอดบ่เสีย แต่กูมารับข้าวซื่อๆ นี่ เอา เจ้าคิดได้แหม ย้อนคิดเบิ่งใจเจ้าของกับจิตใจเขาแหม อย่าคิดว่าเฮียนเขานั่นเป็นเจ้าภาพมื้อนี้ เฮียนเจ้าสิบ่ได้เป็นเจ้าภาพมื้อต่อไป
บ่แล้ว
เฮียนเจ้าสิอยู่ยงคงกระพันซั่นบ่
ต้องให้พระ บ่ซั่นสิบาป หนูก็งง
หมู่เจ้าสิอยู่ยงคงกระพันซั่นบ่ ข้อยสิบ่เป็นเจ้าภาพ ข้อยสิบ่ตาย เอ้า ก็คือเรื่องหนึ่งพระพุทธเจ้าก็ยังสอนนางหนึ่งอุ้มลูก ฮ้องไห้ลูกตาย อยากให้ลูกคืน เขาว่าซอยบ่ได้ดอก ไปหาพระพุทธเจ้าพุ้นเด้อ เขาว่า มีคนเดียวที่สิซอยได้คือพระพุทธเจ้า บัดไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วนางก็เลยว่า เอามาหยัง โอ้ย ลูกผู้ข้าตาย ผู้ข้าเฮ็ดใจบ่ได้ดอก เอา ถ้าจั่งซั้นนั่น ให้เจ้าไปหาเฮียนคนบ่มีคนตายเด้อ ไปเอาผักกาดมา จักกำมือหนึ่ง หยิบมือหนึ่งเด้อ นั่นละยา เพิ่นว่า ไปขึ้นเฮียนใด เฮียนเจ้ามีคนตายบ่มี ขึ้นเฮียนใด เฮียนเจ้ามีคนตายบ่มี ในที่สุดปัญญาก็เกิดกับนางคนนี้ว่า โอ้ พุทธเจ้าให้กูมาหานี่ หมายถึงว่าให้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ในที่สุดนี่ ให้รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติ คนเฮาต้องตาย นางก็เลยเข้าใจ ให้เผาลูกแล้วนางก็บวชเป็นภิกขุนี สำเร็จเป็นพระโสดาบันทันที เห็นบ่ บาดนี้บ้านเฮาจั่งซี้ ว่าแต่ผู้ใดเว้าขึ้นกันโยงโยง บ่ได้คิดถึงเหตุถึงผลเลย ว่ามันดีต่อเจ้าของหรือมันดีต่อลูกต่อหลานไปทางหน้าบ่ คำว่าประเพณีนี่ก็คือเจ้าของเป็นรากเป็นเหง้านี่ล่ะ ในการที่สิตั้งประเพณีขึ้นมานี่ อันนี้ประเพณีใหม่เด้นี่ตั้งขึ้น นี่
บ่ได้
บัดนี้พอแต่ตั้งขึ้นมันเป็นความใหม่ของมื้อนี้ แต่มันสิเป็นความเก่าของต่อๆ ไป ลูกหลานต้องเฮ็ดให้ไปสนับสนุนให้คนนี่ เป็นบาปมาก มีกิเลสในใจมาก มีแต่อยากหอบอยากเอา บ่มีการซ่อยเหลือเกื้อกูล เมื่อก่อนนี่สิเกี่ยวข้าวก็ต้องซ่อยเหลือเกื้อกูลกัน สิเฮ็ดหยังก็ลงแขกกัน เดี๋ยวนี้มีแต่จ้างกับจ้าง พากันคิดแน่บ่ เอา ลูกหลานสมัยใหม่นี่ ฮอดหัวหอมหัวกระเทียมก็บ่ปลูกกันกิน นี่มีแต่ซื้อ คิดได้ไหม ผู้นำก็ต้องหัดจะคิดคือกัน ผู้นำนี่ ผู้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ต้องคิดคือกัน ความคิดต้องก้าวไกล ต้องมีวิสัยทัศน์น่ะ ที่กว้างขวาง ต้องมีคุณธรรมประจำใจ บ้านเขาบ้านเราไปตั้งโต๊ะเฮ็ดหยัง นั่งซ้ำลาบอยู่ บ่เฮ็ดประโยชน์อีหยังให้เขาเลย นอกจากกินรับเงิน เอาแบงค์ 20 ไปแลก มันมีประโยชน์อีหยัง อันไปให้ความทุกข์กับเจ้าภาพมากขึ้น เขามีงานหลายอยู่แล้วในแต่ละมื้อ เจ้าภาพต้องไปเตรียมเงินมานะ 2-3 หมื่น เตรียมเงินเป็นแบงค์ 20 มาให้เขาแลกพะนะ มาอำนวยความประโยชน์ให้เขาคักแท้ อำนวยที่เฮ็ดบุญมันยังบ่ขวนขวายเลย เอา
อำนวยความสะดวกให้
เอา อำนวยความสะดวกให้พระกอบเอากิเลสมากขึ้น หรือว่าเจ้ากินกับพระ คนที่เขามีบุญในหัว คนที่เขามีคุณธรรมในหัว มีจริยธรรมในหัว รู้จักธรรมวินัยอยู่ในหัว เขาก็ต้องคิดว่า เอ้า พระกับโยมกินนำกันบ่หนอ เอา เจ้ามาตั้งโต๊ะนั่งบึมๆ เป็นหยังค่อยบ่ เคิ่งหนึ่งเป็นของพระ อีกเคิ่งหนึ่งเป็นของเจ้าภาพ เอา ไผสิซอยเจ้าภาพลงบัญชีนี้ ก็ลงชื่อเขาไว้ติล่ะ เจ้าภาพจะได้ฮู้ อันนี้เจ้าภาพต้องคิดเอง ต้องคอยรับแขกเอง เจ้ามาหยังในงานนั่น อยากรู้เหลือเกิน เอา มาเอาหน้าเอาตาเฉพาะในงานบ่ นี่พวกติด
เอาหน้าเอาตา
พวกติด สจ. พวกติด สส. พวกติด อบต. พวกบ่ฮู้อีหยังเลย ความหมายพื้นฐานบ่มีหยังเลย
แล้วก็
ฮะ เขาเอิ้นว่า common sense common sense น่ะ ความคิดพื้นฐานของคุณน่ะ การประชุมน่ะ มันต้อง brainstorm brainstorm คือมารวมหัวคิดกัน บ่แม่นไปเอาของหัวคิดของคนใดคนหนึ่งมาเป็นพื้นฐาน ฝากถึงผู้นำทุกคนเด้อ นี่ฝากนำเด้ คิดใหม่ซะ คิดได้ให้คิด เจ้าสิเป็นรากฐานให้ลูกหลานต่อไปทางหน้า ถึงเวลาเจ้าสิรื้อฟื้นอีหยังบ่ได้เลย คนที่นำกันบ่กล้ายกมืออีกเด้ เวลาเขาถาม ไผเห็นค้านบ่ เห็นค้านบ่ กูสิเป็นแกะดำในฝูงแกะขาว เพิ่นว่า เอ้ย แสดงว่าความคิดของเจ้าของถูกครอบงำโดยคนอื่น บ่เป็นตัวของตัวเองเลย บ่มีความกล้าหาญที่จะคิดเนี่ย คิดเนี่ย การประชุมเขาเรียกว่า brainstorm นะคะ การประชุมนี่คือ brainstorm สมองค่ะ เอาสมองมารวมกันแล้วคิดเพื่อที่จะพิจารณาสิ่งนั้นออกมาให้เป็นหนึ่งเดียว เอกัคคตา เป็นอารมณ์เดียว เป็นหนึ่งเดียว เข้าใจบ่ เป็นหัวใจของเรื่อง ว่ามันดีบ่ ถูกทางบ่ เห็นสมควรบ่ แต่ตัวผู้นำเนี่ยต้องเอาไปกลั่นกรองนะ ฝากถึงผู้นำทุกคนนะคะ อันนี้เป็นการสนทนากันธรรมดา แต่ก็ฝากถึงทุกคนเนี่ย เอ้ย เห็นหมู่เจ้าแล้วข่อยเมื่อยนำ เมื่อยนำความคิด เจ้าอย่าคิดว่ามื้อหนึ่งหมู่เจ้าสิบ่ถอดหัวโขนเด้อ ข่อยผ่านมาเบิดแล้วหัวโขนนี่ คันเจ้าบ่มีตัวตนเป็นของเจ้าของแล้วตายทิ้งซื่อๆ เด้อ ขอบอก